สวัสดีพี่น้อง
หักขี่ซุมื้อนี้สองเตือต้องจะมือขี่แต่หนึ่งนะ
อิหยังอันนี้ คือมีแต่หม้อแท้บัดนี้
สองมือจะขี่
ไปเยี่ยงแม่เจ้าคุณนะกินข้าว
หวัดดีค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่
ปลูกขาง
ไปบ่ได้มันสิขามันนะ
บ้านสาวสุยคนสวยนั่นเองพี่น้อง
พี่นะพี่
เพิ่นอัน อันฉลองรถคันใหม่ว่าซั่น ด้วยอะไรนะคะคุณอา
บ่ได้
ด้วยหมูกระทะ
บ่แม่นว่า
หาเพชรจนขำ
นั่นเอง
จะลองได้เอื้อยเอื้อยอยู่ทาง
บ่ หาเพชรจนข
ไต้หวันเอื้อยนั่งซุยอยู่
อ้าวแม่นบ่
ก็เลยได้ที่ก็เลยอ่ะนะ
เออ
อ๋อขอโทษขออภัยหลายๆ
เอื้อยนั่งซุยอยู่ทางไต้หวันมันเลี้ยงหมู
อ๋อขอบ
เรียนน่ะสิเรียนไป
กระทะ
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อเนาะ
เพิ่งละ
อืมก็หันยังคาย
เลี้ยงหมูกระทะ บรรดา
เอื้อยตั้งแต่ว่าเอื้อยน้อยเอื้อยน้อย
ทีมงาน
โสดพักกันโสดเจ
ชื่อ
อืมขอบคุณ
ลนะ
พี่
เอา
หลายๆเนาะ
น้อย
รุ่นด้วย
พี่น้อยหลายๆเด้อ ทางทางใดก็ปะ
ยังบอกกด
ทางไต้หวัน
เออใส่เครื่องล้างก่อนมาสุก
อ๋อ ขอบคุณพี่น้อยทางไต้หวันมากๆนะคะ
บ่หมอกระทะ
ที่
ไฟฟ้า
เลี้ยงหมูกระทะนะคะ พวกเราทุกคนนะคะ
ซ้ายนางซุยนี่แหละ
มันยังบอกโพดจังน้อยโอ้ย
อืม
ใจห่อนกับไฟลาย
ขอบคุณหลายๆพี่สาวนางสุยว่าซั่น
เอาปลา
พี่สาวน้องสุยนั่นเองนะพี่น้อง
เอาปลาไปดิ
จริงๆเขาก็เป็นน้ำอานั่นแหละเนาะน้องพ่อ
อย่าใจฮ้อนกดไฟนะคะ
ยังนะซู
ปิ้งไก่ตัวนี้
ปิ้งไก่
ถ้าที่สู้ไวว่า
ำเรื่องซุ่มเลย
กูซิมน้ำบ่กูมากับกูซิมนะ
เข้าไป
เอาลุง
คุณอา
เออเมื่อวานเนี่ยกูหิวข้าวแห้ง
ไก่เป็นโต
ไปปักซองนะ
บัดเอาอันนี้
ก็ดีเนาะ
ไปเสือน
ไปซื้อ
ปิ้งไก่เค็ม
ปิ้งไก่เค็ม ตายมีแต่เกลือ
เค็ม เค็มดีรอ
บ่บ่เผาเราดอกใหญ่นะเออบ่บ่ว่าซื้อแล้วดอกอลีอลอเค็มเค็ม
เออ ไก่นั่นนี่
ห้าน
อ่านในบักสองนะ
ห้านใด
บ่บอก เดี๋ยวเราสิว่าอีก
เราเบิ่งอยู่บ่เราเบิ่งขีบอยู่บ่
เดี๋ยวไปเถอะนะ
งาน เอฟ ซี มันนี่แหละ
เหี่ยเลยเด้
บ่แม่นปะปะ
เริ่มจะออกก็ได้นะเริ่มจะออกก็ได้ค่ะ
หันหันพี่น้องเจ้าของ
เขาจะบอกเอาเนาะพักกันใส่มันถือเลยนะ
ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
จะบอกมาใส่เนาะวลพามันแก่ค่ะ
น้ำได้หลายเนี่ยนะจะมาลงเกะเอา
เออ
เนี่ยผักบัวละ
ปาดกินแล้วทางนั้นเนาะ
ตอนนี้ยังรอมันซุก
เขากินแต่แม่หาหนุ่มเสือ
เอาวงนะไม่พอกินบ่
มันมันมันบ่มีหมอก็บ่รอดเตาพอดีแหละ
ตายังบ่ว่า
มาซิ่งกันผิดเลย
ให้บักแดบักแด
มันอย่างแซ่บ
ให้ต้นน่ะ
มันเลย
ปลา
นี่ยังน้อย
ปูอุดโลด
เฮ้ย
โอ้ยน้องฮิโนกิโอ้ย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 เพลงดิ
เฮ้ย เออกันอยากนอนแน่โต๊ะแน่
นี่ค่ะ สิ่งกันนะ
ฮิโนกิพี่น้องเอ้ย
อยากนอนนะประท่านได้อาบน้ำ
ฮิโนกิ
หักช่วยนาล่าง
เมื่อวานกูตื่นนึง
สองเสือไปดอกกิน
กูตื่นหนาพัว
เออ
หนาพัวเอาคลิปนะ
ล่างกระโตคนแล้ว
ไปบ่ได้เขียน
อืม
เรียบร้อย
ซื้อคลิปมันนะอ่ะมันเป็นยังไงวะ
ช่วยนาให้
มานอนใช่ไหมไป
แล้วแค่เปิดห้างใหม่
เออ
คนนี้บ่
อืม
พัวพัวหน้าบูได้แล้ว
<laughs> แล้วเป็นยัง
กูจืดเด้
โอ้กูใส่งานกลางคืน
โอ้ย
เซิงลาย
งานงานกลางคืนบ่
บ่ทาสีกลางคืน
อืม
ตาสีกลางคืน
เฮ้เฮ้ ไม่ใช่อันก็แล้ว
อ๋อ ทาสีกลางคืน
นี่นี่นี่ตัวนี้นะมันซุกแล้วกูสิซิมเนี่ย
โอ้กูสร้างอีอันนี้โพดโพด
ปิดเถอะสู
โพดโพใช้งานผัวกะเด็กกะด้อเห็นว่าก็ดี
มาแวะซุก
เอามาดูเขานะ
อ่ามีผัวก็ต้องใส่คุก
เขาปิ่งปลานะ
ก็คุ้มก็คุ้มโพดคุ้มโพ
มันคือกลางเว้นใส่ใส่ตลอด
อืม เอาไปมาผัวสิบ่ได้พักผ่อนจักหน่อยก็ สะแลนแตนปะซะดอก
ทำเขาที่นี่ ทำผูก ทำผูก
อืมไง
สลองพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าสิมาแต่เวียงแต่เว้น
อืม
ความจริงกูว่ากูสิกินก่อนเที่ยงว่ะ
ฮะ
ความคิดนะ
ทั้งหมดชุก
อืม
ขนาดบอกเขาว่าหาโมงนะฮะกูสิไปเพิ่นกู
โบเอ้า
อืม
ประมาณหาโมงอยู่เลย
ฝากเจ็ดโมง
อืมมันต้มนี่ก่อน
ทางนั้นน่ะจักอิหยังเบาะหึ
ไก่
อืม
ได้สิมึงดูหากูปุ้งบ่เลยนะ
คือกูไปเผามันยังว่าเออ
เฮ็ดอิหยังก่อเดี๋ยวนี่ถามแหน่ดู
หมอต้มไก่
โอ้ย
ขายดี
ไม่ใช่ภาษามี
มันแล้วจุก
ใจร้อนหลายค้างใส่หัวใจไว้ซะ มันจั่งโพดไว
สบายดี
มันทันใจ
อือ
ป้า
พี่น้องเลย เขาคนละบ้าน
มาระหว่างกับ
พี่น้องมีสองชุดนะคะ
อืมมืดอยู่
อันนี้คืออีกหนึ่งชุดนะคะ
เนาะ
พร้อมกันเลยเนาะ
อืม
แถมมีรถแห่อีก
อัน บ้านบ้านนาวานะวงอันเป็นเป็นนคร
บ้านได้โดน
เบง
เออเป็นนครบ้านนี่นะเอราวัณ
เบ่ง เบ่งแล้วปั้นไทยหน้าปั้นว่าให้หน้า
เลิศ
เอาเนี่ย
กำลังจะกินพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ
เอากี่บ่เป็นอันนี้นะ
เป็นบ่เป็นขีบเบิ่งเลยไหม
พี่น้อง แม่ค้าทั้งทีคีบไม้ถูบ่เป็น
เฮ้ยเฮากะเฮากับเอาเตามาตั้งเลยแม่ตัวนี้นะ
เสียหน้าเสียตาแม่ค้าเบิด
กินก๋วยเตี๋ยวบ่เคยขี้
เนี่ยเอาเตามาตั้ง
อุตส่าห์เปิดร้านอันเปิดร้านใหม่บ่ อุตส่าห์เปิดร้านใหม่ขายหน้าขายตา
ไม่ใช่อันนั้นนั่นเหรอ มึงเอาลง
เลี้ยงอะไร
เนี่ย
คุณอา
ไปทาง
อันโตเป็นหย่อๆเด้นี่นี่นี่
หนู ขายหน้าขายตาเบิดคีบไม้ถูบ่เป็นว่าซั้น
เป็นหย่อยๆ
อันเตี้ยยับเข้ามา
มันสุกหรือบ่ได้นี่
สุกแล้ว
ลุกแล้ว
สุกเลยสูดได้บาทเนี่ย
เออสูตรมา
ลุกแล้ว ไผออก
มันผดมันผดบวกจะกิน
น่ะ
โอ้ยเลย
อัดอีกแล้ว
ไม่ได้กินเด้อ
โอ๊ย
อีมันนี่นะ
หาพวกอ้วกๆแล้วก็ปิดนั่นแล้วก็กินแล้ว
ชาตินี้หนูสิได้กินอยู่ถามแหน่ดู
อืม
บ่มันต้มใส่ข่าบ่นี่
เนี่ยเขาอยู่ที่นี่ก็
มากินไก่
อืม เออ พี่น้องรออีกจักหน่อยก็ได้กินแล้วนะ
มึงอย่าย่างไปย่างมาเลย ช่วยเชื่อแล้วไม่ให้ร้านเนี่ยจอกินน้ำโคก
เอา
เขาเขา
อืม
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินยาบ่ได้กินข้าวอิ่มหรอ
แซ่บ
เพราะ ไปพี่ไก่เห็นไหมข้าเจ้าบ่อยากไง
ว้าย
ข้าจะบอกหน้าถี่ว่าให้เจ้า เฮ้ย
แนวกินคุณอาพี่น้อง
นี่นะถวยหน่อยคือเอามา
เจ้า
อ่ามันคือตัวใหญ่แท้อี
จะโจ๊กเขาไปแล้วบ่แล้ว
อืมลงละ
เออมีที่ตัวตั้งตั้งมาต้า
ขายหน้าขายตาแม่ค้าเบิดพี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะ
แค่ตะเกียบบ่เป็นว่าซั้น
นี่นะถวยคือเอาหน่อยเอามาจะมาติด
ไก่ก็กินแต่ซี่มัน
ใช่เป็นอะคีบคีบบ่เป็น
ไก่มา
ยัง
หมู
เดี๋ยวแล้วจะมา
หมูกระดอน
มันเป็นยังนะ
เขาขายบ่
เขาได้ยินเสียงห้องเต็มเวียนไหน
อ๋อ
ไปจับขายปะ
แม่ก็ปลาได้เท่าไหร่ครับ
ได้มาสื่ออะ
เอาเข้าคลิป
เนาะใจแล้วนี่
ชุดที่สองพี่น้องจ๋าบ่แม่นชุดที่สองแม่นหม้อที่สอง ชุดแรกค่ะหม้อที่สอง
มันทำเก็บนะเขาบอกเอาเลยถึงในเขาเสียมืออื่น เขาเน้นหมู
หนูนะ
ปลาหมึก
คุณอา
ตอนผ้าก็มี
เฮาไปกินสองคนน่ะนะเนาะ เลิศมากเลย
แม่น แบบสุดยอดเนาะ
สามสามสั้นเขาจนเบิดถาดหนึ่ง สองอาลาน
น้อย
ไปพายเลือกเอาจับเอาจับเอาบ่
อืมถ้าหมักยังเขาก็เลือกเอาเนี่ยเขาบ่หมักเขาก็บ่เอาแล้ว
เอามาย่างกับอาสองคนอัน
เพราะว่าคันเอามาน่ะให้กินให้มันหมดได้ ถ้ามาเบิดเขาก็ไหม
เอามากินน่ะ
เอาเอามาน่ะกินให้มันหมดคันเขาเอามา
เออ
แต่ว่าเฮาเฮาหมักตัวใดแหละเน้นเอาตัวนั้น คันเฮาบ่หมักแล้วก็บ่เอามากินมันสิกินบ่หมด
อย่างแรกที่เอาก็คืออันสามชั้น
ย่างแล้ว
ย่าง
หอมกลมกล่อม
มีอีกแนวอย่างกันเลย
อยากไปอีกอยู่แต่ยังบ่ทันมีโอกาสบ่ทันมีเวลาไปพี่น้องเอ้ย มีแต่ซื้อมากินเป็นชุดแบบนี้นะส่วนลายก็ได้
เฮาหมักแจ่วนี่
เลิศบอกคุณอาแซ่บบ่
หมักแต่ว่าเฮาเฮาใส่หมักพริกได้
ขอบคุณ พี่ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อยทางไต้หวันใช่ไหม ขอบคุณมากๆค่ะ
เอาแจ่วใส่
เอาไปใส่ได้พูดหนึ่งนะ อิ่มเลยติ
งานขาวแล้วกู
มันจะมีซองกลุ่มพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่ง อุ้ย เออลงมาพี่บ่ คิดว่าไปทางใดแล้วสะดอก
ลงมานั่งพี่
โอ้ยคือมาเลิศแท้หมอนะฮึ
เออ
สายด่วน
มาเลิกกับมาพี่ตีมานั่งตั้ง
มา
โอ้ยเหม
เอาบ่มาไก่จะเถื่อและคันแนวนี่
เลิศมากพี่น้องทางนี้นะนะ
พี่น้องมา
จัดไป
แล้วอัน
อาลุงจะบอกกินน้ำข้าวติลุง
กินไปทาง มาลูกมา ใหญ่กับมึงไง
จนทางนั้นกำลังเอาลานกันอยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เอาน้องชุกี้ สบายดีป่ะลูกใส่เลย
ฮิโนกิน้องฮิโนกิฮายังบ่รับบ่นอนอยู่ปานนี้นะ
เจ้าก็เอาพักนะเฮ้ยลง
เลิศมาก
โอ้ยตาไก่พ่อ
ตอนนี้เราก็กินแล้วเลยพี่น้อง
น้องมาแม่พี่
เหลือตั้งแต่สองสามีภรรยาเพิ่นกับลูกชายอีกผู้หนึงอ้าวอิ่มเลยติ
แม่จะเก็บ
เปิดแฟลชแล้วบ่งามอันนี้เนาะคนนี่
ก็ทราบอยู่ขี่มากิน
จำไม่กี่
บัตวา
เอาอย่าออก
หมอซูสิลงนำปักเซ่ก่อนมั้ง
เออ
ตกลงตกลงนี่มีมีอันมีแผนจะเป็นมีแผนจะไปเที่ยวไสแน่นี่นะ
ใช่ป่ะขั้นจะไปแต่เฮ้ยตัดขู่ไปเลย กำลังดังเด้อเดี๋ยวดิ เอ๊ะบอกน้าพญาฮิปปี้ ออกไปวัดคู่กันเที่ยวเที่ยววัดพ่อตัดเงี้ย ตัดเงี้ยตัดขู่มันก็เลี่ยงกันแบบนี้
ก็ได้ปักเซ่ครับ
อันไปวัดคู่แล้วแล้วก็จังเลยเขาบ้านพ่อฉัน
เออบ้านพ่อบ้านพ่อเธอไปทางนั้นบ่ ข้ามบักบ่
บ้านพ่อใช่ไหมไม่ได้ถาม
โอ้ยมีเงินบ่ได้บัตรหาเงินบ่เด้อไป
วิทย์งานยายเขียว
โอ้มันสิขายข้าวอีแม่คือเบิดเหล้า
ไปก่อนได้เพราะว่าวันที่หาที่หกผัดบุญมันโทษเขาก็ต้องลบมาบุญที่นี่เพราะว่าผู้เขาจิจัดเขาจิจัดเง่าเลยนะเขาต้องไปเที่ยวก่อน
โอ้สิขายข้าวโลหกพันบ่ได้นี่
เงินฉันอ่ะถ้าฉันก่อนงานในฉันรักเลย
วัดภูนะเขาจะจัดมือใดเริ่มแต่มือใดวัดภูนะ
ก็ได้น้อง
คือยังไง
ขอขายข้าวอีแม่สิ
ๆมีเงิน
เดือนสามนะมันสิมีอยู่สามบ่อนพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาจัดนะ บ้านโพนวัดภูแล้วก็วัดอัน
สอดได้เด้อ
วัดศรีโคตรตะบองอยู่อันแข่งขมวนอยู่ทางเขต
หาเงินกัน
เป็นอะไรอันนี้ก็แซ่บแห้งบ่แซ่บแห้งบ่
ป้าพี่น้อง
เปิดแฟลชมาคือมั่วแท้พี่น้อง
โทรศัพท์กันแล้วของมัน
หรือเป็นน้ำคนแต่บ่ฮู้
อะไรจะพักอะไรเฮ้ยเอาเอาออกเอาออกมากะตักเอาอยู่บนอีจุกอ่าต้องมันคือใจสูงเนาะ
แน่เอาแล้วแซ่บ
ไปนำหัวหน้าหัวหน้าบัดมาแล้วก็จะหาใส่หัวหน้าอีก
โอ้ยใช่หรือว่าเนี่ยเนาะ
เหลือแต่คุณอาวครับพี่น้องกินข้าว
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
มากับแต่นี่โขบแล้วตัวใครตัวมันแล้วก็ได้จ่ายไปเลย
บ้านตัวบ้านตัว
มีไปเวียงบ่ซิปซิปตัวซิปเกิดโจ๊กเบิร์ด
มา อันเดียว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 มีอัน
แต่นี่โขบเบิร์ด
อันมีเท่านี้บ่ให้หนูห่อนะ
อันอันนี่ได้ดิ
ยังอีกอยู่บ่
ลวกอะไรไม่หายภาษามีเลยนะ
บานลวกอารมณ์แล้วว่าสั่น
นี่โขบแทบเขาด่าตัวเองอยู่พ่อพอเท้าลวกก็หายแล้วบอก
ลวกเอาใส่ถุง
ลวกเลยลวกเลยลวกเลย
ลวกแก้วโขบดูนี่
อันเอาไปถอดถึงไม้นี่จะ
ลวกลวกเลยโลด
มันจะเป็นอุ้ย
พี่น้อง
ลวกเอาหน้าใหม่บ่
หน้าที่เฮาคือสร้าง <laughs> สร้างแล้วก็กิน
น้ำจิ้มน้ำเอาก็ได้
เฮ้ยลวกลวกลวกเสร็จเลยแต่จะเป็นยังมันจะยังหนำหอนอยู่เนาะโอเคอยู่บ่ปกติ
พักนำบัวผ้าลวกก็ได้เด้อ
เนื้อนี่เขาลวกเขาลวกใส่หม้อตัวเก่าอยู่ได้
อ๋อ
ลวกใส่นั้นแล้วหมอ
เฮ้ยเพิ่มมีแกะเด้
เออพักแล้วนะ
หรือหรือหรือสิว่าอันเอาใส่ถุงมันเมื่อเราลวกเลยผมบ่
โอ้ยได้เอาเลยพี่น้อง
บ่ลวกก็ได้
มันเนี่ยมันเป็นจุดอยู่ที่เอาเฮาก็เป็นจุดจุดหนึ่งเลยนะ
เออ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 
เอาเอาหน้ามา
มันเป็นอันนั้น
อีหยังละบัดนี้
ห่อโลด
รู้แล้วบ่ลวก
มามามาอันน่ะ
โอ้ย
เพราะว่าเขากินมาแล้ว
ถุงยาง
อืม
เก็บจ้า
สรุปคือไม่ลวกนะคะ มีแต่จัดใส่ธงเลยกาอามืออืมเรียบร้อย จัดมา สั่งอะไรก็คือกินพี่น้องเอ้ยเฮานะสั่งแล้วแล้วก็กินได้หน้าที่นะมันคือหน้าที่ของหนูนั่นเองนะคะ คุณอาน้ำดำมาให้หนูเนี่ยหนูไม่ได้กินน้ำขอบคุณค่ะแก้วน้ำด้วยค่ะ สั่งคุณอาอะไรแบบนี้
มีหน้ามันมีครั้งอะไรกัน
จอคุณอาวนี้นายแก้วตัวนั้นนะใกล้ๆตัวนั้นโดย ขอบคุณค่ะ พี่น้อง
แต่เขานะ
กินแล้วแล้วก็เมียนแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็ได้
ก็ว่าแล้วมันเม็ดมันนะมันบุ
เมียนแล้วก็ให้ฟ้าหากุญแจรถด้วย
แกเสียบ่
มีฝ่าหาได้เฮ้ยเมียนอะไรก็โล่งหมดแล้วเอา
ดูแลร่างก็บ่ได้เลยเจ้
นี่แน่พี่น้องเอ้ยขอบคุณพี่น้อยทางไต้หวันอีกครั้งนะคะสำหรับโมกระทะ
ตั้งแต่ไหนได้
อีหยังล่ะดิคิดว่าลวกเบิดเลยได้
ฉันเอามาเธอบอกกิน
โอ้ยกินซาดดิ
ไม่เป็นไรเก็บไว้ค่อยก็ได้
เอากินเจ้าเบาใจ แล้วพี่น้องโอ้ยกสิห่อกลับบ้านนั่นเองนะคะโอ้สันดานกระเทยจังซี่เนาะ
เออเออนั่น
เออเพิ่งหูได้ว่าสันดานกระเทยจังซี่ได้พี่น้องเอ้ยห่อกลับบ้าน กินแล้วยังบ่พอห่อเติมอีก
มันมีห่อแล้วมันต้องห่อ
แน่นอนสิ
โอ้ยปลามันยังไม่โตมันคือถิ่มก็เราอ่ะดิบ๊อก
อีหยังมาดิ
เก็บมาเมียนในเก็บเมียนให้หมอคุณน่ะ
มันถึงน้ำจิ้มในบ๊อก
มันบ่ได้ไปต้องเมื่อตาของทางแม่
โตอยู่น่ะ
นี่จะหัวมัน
เออปัก
โอ้ยอืออาเทียงกันอยู่หั่นแหละอืออ่าขอยอือไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อเมื่อได้บ่ได้พิดกันแสดงว่าแม่นเสี่ยวกันเมื่อได้บ่ได้พิดกันแสดงว่าบ่แม่นเสี่ยวกันมื้อนั้น
คิดแล้วก็หาย
แม่น
เรียกงานเขามีสำนัก
แม่นได้เวียกงานมีสำนักอะไร
หยุดหยุดหยุด
เออ
เศร้าไห้แล้วก็มาพีดกันต่ออีก
หายแล้วก็มาอยู่น้ำกัน
แกน
เศร้าไห้แล้วก็มาพีดกันต่อ
หายแล้วก็แล้วก็หาย
สันดานอาหนู ขอไปแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
หน้าเมื่อไหร่บ่
ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับห่ออันนี้เด้อของอามีพี่น้องเอ้ยนี่
แน่
นั่นน้ำมันเหี่ยเลย
ทันมือ
นั่นจะหายพี่